ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเตียนคน คำนี้จ้องอยู่หูตน จนแล้วต้องเจียม
เตรียมเถิดลาวันวิวากินน้องของน้องรออยู่อายสู่เขาบ่ได้คนไผ่ตำสกุลโลกนี้วุ่นเพื่อนหวดแข้งศักดิ์ศรีปีนี้เป็นคนทุกข์ผู้หงบ่มีใด
ผู้ใดน้อยจะได้ลองเพลงขี้ผู้ใส่ได้บ่นี่แหม
<laughs>
มันเบือดออกมาเบิดโตจะได้
เอานะครับผมนี่คือนะครับนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอาอายสกุณาพรครับคอยฝึกฝนไปครับตอนนี้อายุสิบเอ็ดขวบครับหวังว่าพี่น้องคงใจความหักความเมตตาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้องอาอายสกุณาพรครับ
ครับ โอ้เฮ็ดหยังลูกถ่ายรูปทีละ
อ่ะพี่น้องครับผู้ใดที่สิถ่ายรูปกับหลาน
โอ้
เข้าไปถ่ายหลังเวทีเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อก็ถ่ายอยู่หน้าเวทีแต่นี่ฮอดตีสามกับบ่แล้วเด้อข่อยว่า
อาอีหลาบอกกับพี่น้องจะเข้าเนี่ยลูก
ผีหลอกวิญญาณหลอน ค่ะน้องอาอายสักุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ และก็ขอบพระคุณ พี่น้องชาวบางปะกงหลายๆเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกในมือนี้เด้อจ้า
ขอเสียงก็จะด้วยไปนานะ
ขอเสียงคนสิรวยไปหนาแน่จ้า นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนด้วยจ้า
เอ้ยเนาะ
เอาเงินต่อกัน
เอาไปแล้วครับเป็นการไม่เสียเวลาครับนำพาแฟนๆสนุกสนานกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงที่สองของรายการจากนั้นเจอกันในช่วงของลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นครับ
ตามใจแม่เจ้าเธอลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นชาย ความที่อายฮักน้อง ก็หูอยู่เนาะเต็มใจ แต่ก็เหมือนความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่ง อาย เหลือใจหลายได้ล่ะ พ่ออายเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำบ่มีแนวอวดโอเทียมทาน ทานผู้มีโอ้ย น้องสาว
ส่งมอบความสุขในงานโชว์สุดท้ายก่อนเข้าสู่ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นในช่วงเมเล่ขอนลำดังในอดีตครับแฟนสองศิลปินพระเอกหนุ่มน้องป๋องกิติชัยเสกสรรประพังกร
สวัสดีครับ
แต่งกับเขาเถิดน้องผู้ครองที่สมกัน แม่ท่านคงหมายมันอยากให้ลูกนั้นได้คนดี
พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ใบคู่ควรน้องนาง ขอไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเตียนคน คำนี้จ้องอยู่หูตน จนแล้วต้องเจียม
เตรียมเถิดลาวันวิวากินน้องของน้องรออยู่อายสู่เขาบ่ได้คนไผ่ตำสกุลโลกนี้วุ่นเพื่อนหวดแข้งศักดิ์ศรีปีนี้เป็นคนทุกข์ผู้หงบ่มีใด